มาครับพี่ๆทุกคนมาทาน จิ้มจุ่มกันครับ มาครับ ทุกคนเลยนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดออกไปทานข้าวนอกบ้านไม่ได้ ใช้วิธีการทำกินเองที่บ้านครับ นี่ครับมาครับพี่ มาครับเพื่อนๆทุกคนนี่ครับชิ้นใหญ่ครับ ชิ้นเดียวอยู่เลย นี่นะครับ อืม เป็นไงครับ โอเคไหมครับ เราไม่ได้เน้นอาหารทะเลนะครับ เพราะวันนี้กุ้ง ปูปลาหมึกไม่มีนะครับ มีแต่อาหารบ้านๆ หมูปลา แล้วก็ไก่ อันนี้ อันนี้ปลาอะไรนะ อันนี้เขาเรียกปลา ปลา ปลาดอรี่นะครับ นี่ ปลาดอรี่ ย่างเสร็จเนื้อมันจะออกขาวๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ หมูนุ่มนะครับ นี่ อันนี้หมูนุ่ม นะครับ มา ครับหมูนุ่ม แล้วก็อันนี้ตับหมูนะครับ ตับหมู เราหนีโควิด เราต้องมากินตับหมู กุ้งกินไม่ได้ครับผม นะครับ อ่า อันนี้เป็นไก่นะครับ อันนี้สันคอหมูนะครับ สั่งจากตลาดครับ <laughs> ตลาดเสรีครับผม <laughs> อ่า นี่ครับ อืม ครับ ทานกันครับ นี่ น้ำจิ้ม ซีฟู้ด ต้องอันนี้ครับ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มสุกี้ก็ต้องตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่า ครับ อ๋อ เต้าหู้ เต้าหู้ไข่ไก่ อืม ครับนะครับ
ตอนกลางคืนเนี่ยค่ะฝุ่นจะสะสม
นี่ครับ ใช้เนยด้วยครับย่างโดยการใช้เนยครับโอ้โหดูที่มันสุดยอดขนาดไหน
กลับมารวมกันแล้วก็ ลมยังแรงด้วย เราสะสมอยู่ข้างล่างใช่ไหมตัวขึ้นไปไม่มีลมมาช่วยก็เลยทำให้ฝุ่นสะสมอยู่โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนนะคะ
โอ้ยสีภรรยาทำให้ อ่านี่ครับย่างเนยครับอ่า
จะบอกว่าฝุ่นสะสมเนี่ยบริเวณสูงนะคะเราเจอกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้ากันมาสักประมาณสองสัปดาห์ลุกลามอาจจะเบาลงไปบ้างอีกสองสัปดาห์กลับมาอีกแล้วจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกสองสัปดาห์ซึ่งต้องการไปประมาณสามสี่วันนะคะจากสถานการณ์นะคะก็ยังต้องดูต่อเนื่องเพราะว่าก็มีการคาดการณ์เรื่องของสภาพภูมิอากาศพร้อมกันไปด้วยแต่ที่สุดก็คือวันนี้
อืม อืม ปลาดอรี่ย่างเนยครับโอ้โห นะครับ อืม มาครับทุกคน
และที่สุดที่ว่านี้หมายถึงว่าสำหรับสถิติในแต่วันที่หนึ่งมกราคม
ทานข้าวเย็นกันนะครับ อาหารบ้านๆ
สูงที่สุดแล้ววันนี้จากนะคะค่าเฉลี่ย
สั่งจากตลาดล้วน
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณ เก้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหลายจุดเลยทีเดียวค่ะต้องบอกว่านะคะวันนี้นะคะหลายพื้นที่หลักที่สุดรวมถึงพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกค่ะหลายพื้นที่เขาก็มีการจัดการแต่ละพื้นที่เหมือนกัน
ๆ อืม อืม เมื่อกี้ผมให้พี่ๆดูน้ำจิ้ม
เราไปชมกันค่ะว่าภาคเหนือเขาจัดการกันอย่างไรกันบ้างนะคะ
นี่ครับน้ำจิ้มแทนแทนจึ๊บอ่าฮะ
หลังจากนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอความร่วมมือทุกภาคส่วนในการชิงเก็บรถไถประชาชนจิตอาสาเขาก็ไปร่วมกันทำแนวกันไฟในพื้นที่ภาคเหนือภาคเหนือค่ะ
อืมอื ม ใส่ข้าวโพดเลยนะ เออนี่ตามด้วยข้าวโพด
ใส่ก่อนเพื่อนข้าวโพด
ระยะต่างๆของประเทศ
อืมใช่ใช่ที่จริงข้าวโพดต้องใส่ก่อน
ไปเป็นเชียงใหม่ค่ะ หนึ่งในกิจกรรมเคลื่อนย้ายทำแนวกันไฟเพื่อความ
แต่ไม่ทันละเราหิว เลยใส่ผักก่อนข้าวโพด
ขึ้นเพื่อร่วมแก้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นควัน
อ่า เออนี่อีกอย่างหนึ่งคือสาหร่ายครับโอ้โหเด็กๆชอบ
มีประมาณ ห้าจุดเหนือ หลายจุดและยังมีจุดความร้อน
ผู้ใหญ่ก็ชอบชอบ
ถึง สี่สิบสาม จุดในของจังหวัดลำปางศูนย์บัญชาการควบคุมไฟป่าเดี่ยวไฟป่าจังหวัดลำปางก็เร่งลาดตระเวนในพื้นที่หลังค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราก็มากินกันนะครับ
ส่วนที่จังหวัดหนองคายนะคะค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าข้อมูลจากแอปพลิเคชัน แอร์โฟไทยภายในสวนสาธารณะของชุมเขตเทศบาลเมืองหนองคายก็พบว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าค่ะและบางพื้นที่ก็มีการเผานะคะวัชพืชในพื้นที่การเกษตรทั้งในจังหวัดหนองคายแล้วก็ประเทศว่า
อืม วนวนเวียนวนวนเวียน ปล่อยเหยื่อทั้งนั้นเลย
พร้อม
อ่าลองลองนี้ก่อนนะ อืม อืม มาครับ มาครับตามมาครับพี่น้องมาเลยครับทุกคน อืม อืมมันฟินแบบนี้เลยครับสุดยอด อืม ช่วงนี้โควิดออกไปทานข้างนอกไม่ได้ มาทานในบ้านดีกว่าครับ อืมผักเพื่อสุขภาพอืมอืม อืม อืม นี่ครับง่ายๆเขาเรียกอะไรครับไส้กรอกครับอืม จุ่มมันเข้าไปครับ ยกเข้าไปครับ อือหือ สุดยอดแซ่บเวอร์ครับ อืม เนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาอ๋อปลาดอลลี่ครับอืมนี่ครับ นะครับ อืม ครับเห็นไหมครับอ่านี่แหละครับปลาดอลลี่ จุ่มมันเข้าไปครับอืมบอกคำเดียวโคตรฟินครับฟินมากๆครับ อ่ามาเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับแบบนี้เลยครับอือหือ อือหือ อือหือ ทั้งนุ่มทั้งร้อนทั้งกลมกล่อมอืม แซ่บสุดยอด นี่ครับสาหร่ายทะเล โอ้ยแซ่บหลาย อือหือ อือหือ สุดยอดครับพี่น้อง ไม่ต้องไปไหนครับภัตตาคารไม่ต้องครับที่บ้านเราเนี่ยแหละครับกินกับครอบครัวครับดีที่สุด เนี่ยเห็ดเห็ด เห็ดเข็มทอง แล้วจุ่มมันเข้าไปครับ อย่าไปสนใจครับน้ำจิ้มเราเยอะอย่าสนใจครับจุ่มมันเข้าไปครับอือหือ
วันนี้สบคแถลงพบผู้ติดโควิดใหม่
อือหือ
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนเสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ
แบบนี้ครับฟินมาก
ขณะที่ผลตรวจโควิดพนักงานในสถานีโทรทัศน์
ครับอืม
เอ็นบีซี
อันนี้น่าจะเป็นหมูนุ่มนะครับดูนะครับนี่คือหมูนุ่มนะครับ
แปดร้อยสิบแปดคนผลออกมาเป็นลบทั้งหมด
มาตามมาครับพี่น้อง อือหือ
จากกรณีผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์
เน้นเน้น
เอ็น บี ซีถูกตรวจพบติดโควิดทำให้กรมควบคุมโรคนำคนตรวจเชื้อมาตรวจผู้มีความเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำที่ทำงานร่วมกับผู้ป่วย
อือหืออันนี้ครับอือ อือหื อ เน้นๆครับโอ้โหสุดยอดมาก
รวมแปดร้อยสิบแปด คนตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
ล่าสุดผลออกมาพบว่าไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับ
อืม ครับ อืมเริ่มเริ่มอร่อยครับ
บี ซีให้ทุกคนยาฆ่าเชื้อและทำความสะอาดสิ่งต่างๆและให้กลุ่มเสี่ยงสูงสามสิบสี่
เดี๋ยวขอจิบน้ำก่อนนะครับจิบน้ำแป๊บ นี่ครับอืมมาแล้วครับ นะครับ
คน
น้ำนี้คงรู้ใช่ไหม
ที่แม้จะไม่พบเชื้อ
มันคือ
ก็ต้องกักตัวต่อเพื่อสังเกตอาการ
นี่ไงแป๊บซี
สิบ่สี่ วัน
ไม่ได้เมาครับแป๊บซี่ครับ
ส่วนกระแสข่าวกระทรวงสาธารณสุขยกเลิกแผนแถลงการจัดเตรียมวัคซีนป้องกันโควิด
เรากินเราต้องกินให้ครบเซต
สิบเก้า ของแอสตราเซเนกา
ผักผลไม้อ๋อผลไม้ผัก
ลดกังวลประเด็นทางการเมืองในไทย
อืม
สถาบันวัคซีนแห่งชาติออกแถลงการชี้แจงข้อเท็จจริง
อืม
ว่านายแพทย์ณฐาเชน
สุดยอดกินมากสต็อปเลยครับ
ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
อืม